สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับ Grand Prix Online ครับกับรายการ Auto Update กันอีกครั้งครับผมวันนี้ฮะเราอยู่กับ MG รุ่นใหม่ล่าสุดครับผม
ครับผมพบกับรายการ Auto Update เมื่อไหร่เมื่อนั้นคือเรามีรถใหม่มานำเสนออีกแล้วครับในวันนี้ครับพี่อาร์ตครับ
ถูกต้อง
MG เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่อีกแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยใน segment ของ B-SUV ที่ MG จะมาทำตลาดรถยนต์ Hybrid ครับพี่
ครับผมคันนี้ก็คือเจ้านี่เลยฮะ MG VS HEV
ไหนขออีกทีขอให้ได้ยินชัดๆ
นะ MG VS HEV
โอ้โหชื่อเป็นอย่างนี้นั่นเองฮะ
นะฮะมันคือรถยนต์ Hybrid นะครับผมที่มีเขาเรียกอะไร
ครับ
segment เอามาเสียบแทรกตรงกลางระหว่าง MG ZS
ครับผมที่มีอยู่เดิม
กับ HS
อ้าวอย่างนี้เราเรียกว่าเป็น B segment ที่เป็น B plus ได้ไหม
ครับผมก็ประมาณนั้น
<laughs>
มันคือคันใหม่เลยมันไม่ใช่เพราะว่า
ครับผม
ZS ก็ยังขายอยู่อันนี้คือ
ใช่
VS นะเพื่อนๆเน้นในเรื่องของการดีไซน์เว้ย
ใช่
เดี๋ยวเรามาดูรถกันว่าดีไซน์มันจะสวยงามมันจะเท่ขนาดไหนนะรับรองตลาด B segment ของ SUV นี่เดือดแน่นอนนะ เรามาดูกันที่ตัวรถนะฮะสังเกตได้ว่าสีสันของตัวรถเนี่ยคันนี้เป็นสี two-tone นะฮะแล้วยิ่งเป็นสีเขียวสีเขียวเขาเรียกสีเขียวเหมือนรถยุโรปเลยนะอันนี้
เขาเรียกว่าเขียวอ่อนๆ
ก็สวยมากนะ
เขียวแบบว่าไม่เต็มใจจะเขียวเขียวนิดๆ
เฮ้ยแต่เขียวนี่สวยเขียวนี้มันทำให้รถดูแบบดูทันสมัยดูเท่นะฮะนี่สีสวยมากเลยผมชอบมากเลยสีนี้นะฮะ
<laughs> ครับผม อืม ครับพี่อาร์ตครับผมถามนิดนึงเมื่อกี้พี่บอกว่ามันเป็นสี
ครับ
two-tone แสดงว่าเขามีให้เลือกหลายแบบเหรอสีข้างนอก
มัน มีแค่มีสีเดียวกับตัวรถ
อ๋อ
ทั้ง
คือทั้งคันเนี่ยสีเดียวกันไปเลยก็มี
หลังคาดำ ใช่ใช่
ครับผม
แล้วก็มีสี two-tone แบบนี้เนี่ยหลังคาดำเห็นไหม
ครับ แต่ทั้งนี้ในรุ่นย่อยต่างๆเนี่ยไอ้การเลือกสีเนี่ยมันก็แล้วแต่ลูกค้า
ใช่ใช่
ซึ่งตัวท็อปก็มีให้เลือกณวันเปิดราคาเขาน่าจะมีให้เลือก2แบบแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูก ใช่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 
อืม
ซึ่งภายในก็จะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็น two-tone เนี่ยภายในจะเป็นสี two-tone เหมือนกันและภายนอกถ้าเป็นสีเดียวเนี่ยภายในก็จะเป็นสีเดียว
ครับ อ๋อสมมุติเราเป็นภายนอกสีแดง
ใช่ก็ภายในก็เป็นสีดำปกติธรรมดา
อ๋อเป็นสีดำปกติโอเค
แล้วไอเป็นสี two-tone เนี่ยภายในจะเป็น two-tone
อืม
นะครับก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมนี่เรามาไล่ดูกันที่ด้านหน้านะดูด้านหน้าดูมีการดีไซน์แบบเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นแฟชั่นนะโอ้โหมันแบบสุดยอดมากเลยนะ
มันเป็นใช่ถูกต้องแฟชั่นจ๋าคือผมสะดุดตามากๆนะก่อนที่พี่อาร์ตจะเล่าให้ฟังเนี่ยผมสะดุดตากับตัวกระจังหน้ากับไฟหน้าเขามากๆ
สวย โดดเด่นจริง ครับ กระจังหน้านะครับก็เป็นมีแค่นี้นะเพื่อนๆนี่เป็นแถบยาวๆไปอย่างนี้มีแค่นี้นะครับเชื่อมต่อระหว่างไฟหน้าทั้งสองฝั่งนะครับผมตัวเนี้ย นะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับแต่ไม่ได้ full นะเพราะว่าไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดอยู่เลยนะครับผมนะพร้อมกับ
เป็นโปรเจคเตอร์ ครับผม
Daytime Running Light นะครับที่เป็นลากยาวลงมานะครับ
อืม
สวยงามมากทีเดียวนะครับกระจังรับกับกระจังหน้าได้ดีนะครับตรงกระจังหน้าเนี่ยมีซ่อนกล้องเอาไว้เพราะคันนี้มีกล้อง360องศานะครับ
ครับ
ไล่ลงมาตรงที่กันชน
อืม
ดูการดีไซน์ของกันชน
อันนี้แปลกตามาก คือตอนแรกอะผมมองว่าคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือเปล่า
โคตรเท่
ปรากฏไม่ใช่นะครับเพื่อนๆ
ครับ
เจอบนถนนเนี่ยเขามีการดีไซน์คอนเซปต์ให้เหมือนกับรถยนต์ดูให้มันอนาคตมีความเป็นรถ
ใช่
EV แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ใช่
ความเป็นเครื่องยนต์แต่มี Hybrid
ยังมีรูให้ลมเข้าอยู่
มันยังต้องมีให้ลม
นี่
flow เข้าไประบายความร้อน
ยังมีรูให้ลมเข้าอยู่
โอ้ยแต่ซ่อนได้ดีเอาเสมือนเลย
ใช่ ใช่
นะ
ด้านล่างจะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็จะมีกิมมิกนะครับเส้นสี
ครับ ฟ้า
ฟ้านะครับทั้งบนทั้งตรงกระจังแล้วก็ตรงชายล่างเนี่ยนะครับผม
แล้วก็ตรงนี้ด้วย
ครับเพื่อให้เห็นถึงว่าคันนี้เป็นรถยนต์ Hybrid นะครับผม
ครับผม
ตรงนี้น่าเสียดายนะฮะที่ไม่ได้ให้
ตรงนี้ใช่ไหม
fog lamp มาให้นะครับในช่องนี้หายไปนะครับตรงนี้ก็เป็นแผ่นปิดพลาสติกเฉยๆนะครับผมนะ
อืม ครับ
โอ้แต่ การดีไซน์เหลี่ยมมุมของเขาเนี่ย
ใช่
เรียกได้ว่าชัดเจนมากเลยนะดีไซน์ดูดิเหลี่ยมมุมแบบชัดเจนชัดเป๊ะมากเลยผมชอบรถที่ดีไซน์แบบนี้มากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูขึ้นที่ด้านข้างนะ
ครับผม
ว่ามันเป็นยังไงไปครับเรามาดูกันที่ด้านข้างครับคุณกายฮะเรามาเริ่มจากล้อเลยขอบ17 นิ้วนะครับ
ครับผม
Aero Wheel Cover นะครับหรือที่บ้านเราเรียกว่าล้อกระทะครับเพราะมันแกะออกได้เพื่อนๆ
อืม ไม่พี่อาร์ตคือแหมเราก็ขยี้คือเจ้าล้อชุดนี้ฮะเขาต้องการให้มันมีเรื่องของดีไซน์ความเป็นอนาคต
ครับ
เพราะเราเห็นเรื่องของกระจังหน้าไปแล้วนะด้านข้างก็ต้องมีบางอย่าง
อืม อืม
ที่ดูเป็นแบบว่าให้มันล้อกันเนาะ
ครับ
อันนี้ล้อตัวนี้เขาก็บอกว่ามีประโยชน์ด้วยนะมันช่วยของเรื่องการจัดระเบียบลมที่ผ่านเนี่ยมันช่วยยังไงมันช่วยเรื่องของความประหยัดน้ำมัน
ครับ ก็ ครับก็มันเป็นสี two-tone นะเพื่อนๆนะ
อืม
แล้วมันก็เป็น พลาสติกครับผมเนี่ยมันแกะออกได้นะเพื่อนๆนะ
ไม่ถ้าพี่ทำเป็นล้ออลลอยอ่ะมันอาจจะทำลูกเล่นแบบนี้ไม่ได้ไง
ใช่ใช่ก็เปลี่ยนเอา
ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าใครไม่ชอบก็ไปเปลี่ยนเอา
แต่ ประหยัดได้จริงหรืออันนี้ผมไม่การันตีนะ
ลองดูนะครับเพราะมันลมมันอาจจะแบบผ่านได้ดีก็ได้นะ
ใช่ผม อันนี้ได้ยางโยโกฮาม่านะฮะไซส์เป็นตัว
ครับ
Blue Earth นะฮะ 215 55 R17 นะครับ
ครับ ครับผมอ่ะ
ก็ดูแล้วก็ยังมีความเป็น SUV จ๋าเลยก็คือ SUV เป็นยังไง
ถูกต้อง
มีความสูง
นะจากพื้น
ประมาณหนึ่งใช่ครับมีเรื่องของซุ้ม
ครับ นี่ซุ้มล้อ
ตรงนี้ให้
เป็นสีดำนะครับดำด้าน
ครับ
ตามสมัยนิยมของ SUV นะครับผมลากยาวตั้งแต่ล้อหน้านะครับไปยันล้อหลังนะครับผมเพื่อป้องกัน
อืม
ความ
ริ้วรอย
ริ้วรอยนะครับแล้วก็
ที่จะเกิดขึ้นจากหินจากอะไรต่าง
การสกปรกใช่ นะครับเส้นสายของตัวรถนะฮะด้านข้างนะครับลากยาวตั้งแต่ไฟหน้ามาเลยนะ
ๆ ครับผม
นี่ฮะลากยาวมาเลยถึงนู่นเลยไฟท้ายเลย
อืม
ซึ่งมันเป็นเหลี่ยมสันคมมากเลยอันนี้
ใช่
ผมชอบรถดีไซน์อย่างนี้จริงๆแต่มันล้างแบบลำบากนิดนึงนะเพราะมันมือก็จะอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ คือผมลองดูแล้วเนี่ยไอ้เส้นที่เขาใส่ไปเยอะๆเนี่ยมันเขาต้องการที่จะเพิ่มความบึกบึนของตัว shape รถเอง
อย่างเงี้ย ครับ
แล้วก็ช่วยในเรื่องของ
ครับ
aerodynamic
ไดนามิกใช่
ต่างๆนะฮะให้เจ้าคันนี้ด้วย
ครับผม
เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเป็นรถที่ต้องการเรื่องของความประหยัดน้ำมัน
ครับผมไล่มากันที่กระจกข้างครับผมกระจกข้างเป็นสีดำอย่างที่บอกคันนี้เป็นสี
นะฮะ ครับ
two-tone นะครับ
อืม
มีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าคันนี้มีกล้อง360 องศาเนาะ
มีไฟเลี้ยวในตัวเลย
มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม ลงมาที่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นกิมมิคนะครับ ก็เป็นลูกเล่นเป็นสีเงินอยู่ตรงนี้นะครับ
เป็นวัสดุตกแต่งนะครับ
เพื่อตกแต่งให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผม นี่ที่พี่อาร์ตบอกเลย ด้วยความเป็น
อะไรครับ
two-tone ฮะด้านล่างเราจะเห็นชัดมากเลยฮะ
ฮะ
ว่าหลังคากับกระจกข้างเมื่อกี้เป็นสีดำไปแล้วนะครับ
ครับนี่
แล้วก็ให้ในตัวนี้คือตัวท็อปนะ เรายังไม่รู้นะวันนี้นะครับว่าในรุ่นเกรดต่างๆ ตัวอื่นเนี่ย
ครับ
จะมีอะไรหายไปจากนี้ฮะ แต่ตัวนี้มี
ครับ
rack หลังคามาให้นะ
แหลกราคาสีเงิน
อันนี้สะดวกมากเลยเพราะคุณไปซื้อแค่ที่คานรองเองสมมติเราจะติด
ใช่ จบเลย
อุปกรณ์ camping car หรือว่าขนจักรยานเพิ่มเติมจบเลยประหยัดไปได้เกือบครึ่งหมื่นนะ
ใช่ จบเลย ใช่ครับ
ครับผม
มือจับประตูมีดีไซน์นะเพื่อนๆไม่ใช่โง่ๆนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็นสีเงินนะครับโครเมียมเงาๆนะฮะตรงนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ ใช่
นะแล้วมีปุ่มนี่ปุ่มกดได้ด้วยนะครับผม
อืม
สวยงามจับถนัดมือนะครับผมนะ ไล่ลงไปนะครับคือรูปทรงของตัวรถด้านข้างเนี่ยก็คล้ายๆกับ ตัว ZS นะครับผมแต่มีมิติที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเล็กน้อยนะฮะ
ผมเดินมาตรงนี้เริ่มคล้ายแล้วพี่อาร์ตเริ่มคล้าย
ครับผมไหนไหนฮะไหนฮะไหนฮะ
เดี๋ยวพี่อาร์ตเดินมาจะรู้สึกว่าเริ่มคล้ายมาก
เหมือนเลย <laughs> เหมือนแบบเว้ย
ต้องมาดูด้านนี้พี่ เดี๋ยวเราถ้าเราไปดูด้านหลังอะจะบอกว่าคล้ายคล้ายตามไปดูกันครับผม
เหมือน ไปครับมาถึงที่ด้านท้ายครับผมนะก็จะเห็นนะคือความโดดเด่นคือไฟท้ายนะครับเป็น
ทอแรม
LED แบบสองชั้นด้วยนะเป็น2ชั้นนะครับผมก็ดูสวยงามดีนะครับหน้าตาคล้ายๆ
ใช่
ZS เหมือนกันนะแต่
มันคล้ายเหรอ มันดูเหมือน
<laughs> นะมาพร้อมที่ปัดน้ำฝนนะครับผมนะก็ไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้านบนนะครับผม
ครับด้านบนเนี่ยเขามีเจ้า shark fin ด้วย แต่เป็นครีบแบบจิ๋วๆ มาอันนึงให้รู้ว่าฉันมีนะ
เท่ดีเท่ดี
แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องการจัดระเบียบลมก็ได้ เป็นไง ผมคิดในทางบวกไว้ก่อน มันก็เลยออกมาแบบมินิมอลนิดนึงมีนี่ด้วย
นะ
หมวกหลัง
โอ้
ว่าสปอยเลอร์นะ นี่มีไฟเบรกข้างหลังให้ด้วยครับผม
โคตรเท่นะครับผมนะแล้วก็จะมีตัว VS HEV iSmart มาติดมานะครับผม
อ๋ออันนี้คือบอกเลยนะ ฉันชื่อ VS
ถูกต้อง
รู้จักฉันไว้ ฉันเป็น Hybrid EHV ฉันมีระบบ iSmart
iSmart
เห็นไหม
<laughs>
ฉันเป็น Bit Dynamic อีกแล้วครับผม
ใช่ถูกต้องครับอันนี้ เปิดท้ายยังไงวะ
เปิดท้ายอ่ะพี่ นี่ไง
ไม่ใช่
ไหนวะ
นี่เอ้ยโอ้ยซ่อนไว้ในโลโก้พระเจ้าช่วยนะฮะเราเปิดโลโก้มาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ
<laughs> อ๋อ
อ้าวเฮ้ย
ออกแรงนี่ออกแรง
มันไม่ไฟฟ้าเหรอครับเนี่ยโอ้
ไม่ไฟฟ้าครับผม
โอเค ไม่ไฟฟ้าไม่มี
ผมคิดเข้าข้างแบบ MG เลยนะ ถ้าใส่มาเดี๋ยวมูลค่ารถมันจะเพิ่ม
ครับ ว้า
หรือว่าในตอนที่ minor change มันจะไม่มีอะไรให้ใส่พี่
อ๋อโอเคโอเคนั้นปิดไปก่อนฮะไม่ไฟฟ้าฮะ
นะครับ แต่ผมเชื่อว่าไอ้แบบเนี้ยศูนย์ต่างๆ เขาก็ใส่เพิ่มให้ได้แหละนะ
ค่ะ นะครับผมมาที่กันชนหลังนะครับผมก็จะมีตัวเซ็นเซอร์นะครับให้อยู่3จุดนะครับผมแล้วก็มีการดีไซน์แน่นอนครับดูมีมิติเหมือนกับด้านหน้านะครับแล้วก็เสริมด้วยเจ้าวัสดุ
ครับ อืม
piano black นะครับสีดำเข้ามาแล้วตัดกับสีเงินอยู่ตรงด้านล่างดูให้รถมีมิติดูมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
ครับผมแล้วก็มีท่อไอเสียเขาอยู่ด้านซ้ายนะฮะ
นะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ด้านซ้าย
อยู่ด้านซ้าย
เราไม่สามารถมองเห็นได้ฮะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
คือ
นะ
ต่อให้ขับตามก็แทบจะมอง <laughs> ยาก
กล้องหลังอยู่ตรงนี้เนอะ
ครับผม
นี่อยู่ตรงนี้นะฮะโอ้
อืม
ก็โดยรวมภายนอกมีประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ภายในว่าจะมีดีไซน์เก๋ไก๋ขนาดไหนครับผมไปครับ เข้ามาอยู่กันที่ภายในของเจ้า MG VS HEV กันนะครับผม
ถูกต้องแหมนึกว่าไม่รอด
นะ ข้างในอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นสี two-tone นะครับเพราะคันนี้ด้านนอกเป็นสี
อืม
two-tone นั่นเองนะครับก็จะมีลูกเล่นนะครับสีดำนะครับสีดำดำออกเทาๆนะมันสีเทาใช่ไหมสีเทากับสีครีมครีมนะครับ
ครับ
ตัดกันนะครับผมลูกเล่นสวยงามดีนะ
เอางี้พี่อาร์ต เข้ามาอยู่ในรถอะสะดุดตากับอะไรก่อนเข้ามาเนี่ยรู้สึกสะดุดตากับอะไร
โคตรเท่ สะดุดตาเหรอหน้าจอครับผม
หน้าจอเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหมันใหญ่มากเลยนะ
โคตรเท่ใช่ หน้าจอมีขนาดเท่าไหร่นะอาจารย์
ตัวนี้ 12.3 ฮะ
สองจอต่อกัน
ใช่เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูเดี๋ยวให้พี่อาร์ตเล่าให้ฟังก่อนตรงฝั่งพี่อาร์ตเป็นไง
เดี๋ยวค่อยแล้วเดี๋ยวเรามาได้วัส ดุกันก่อนนะครับเริ่มจากเบาะนั่งนะครับผมเป็นปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่ง
อันนี้มือครับผมด้านนี้มือครับผู้โดยสารเป็นมือครับ
อ๋อมือเหรอ มืออ๋อเหรอนี่โอ้โห
ครับผม
ด้านนี้เป็นไฟฟ้านะจ๊ะเบาะนั่งกระชับตัวดีนะครับผมนั่งสบายดี
เบาะเขามีปีกด้วยก็คือให้ตัวค่อนข้างที่จะติดกับเบาะดี
ใช่ นั่งสบายดีแล้วก็มี
นะครับคนตัวใหญ่อาจจะไม่ชอบนะ ใช่แต่ว่านุ่ม
เหรอมันติดใช่ไหมนุ่ม
แล้วก็หนังให้สัมผัสดี
ใช่นะก็มีดีไซน์ลูกเล่นสีสันสวยงามดีนะครับผม
ครับผม แผงประตูข้างมีวัสดุหมูดุ้มด้วยแต่ว่ามีแค่จุดเดียว
นะ ใช่ตรงนี้ มีจุดเดียวนะครับก็เป็นสีครีมนะครับผมนะนอกนั้นก็
ซึ่ง
นะเป็นพลาสติกปั๊มลายนะครับผมนะ มาที่แดชบอร์ดด้านหน้าตัวนี้
ครับ
บุนุ่มครับนี่ โคตรเท่ให้มาด้วยนะครับผมนะพวงมาลัยนะครับก็มีการหุ้มหนังนะครับเดินได้นะครับสีขาวนะครับผมก็จับถนัดมือดีนะครับตรงหนังตรงนี้เป็นหนังเป็นรูๆปุๆเพื่อ
อืม
ความ กระชับมือไม่ลื่นนะครับผมอันนี้ดีนะครับผมพวงมาลัย multifunction นะมีลูกเล่นตรงนี้เป็นเสริมสีเงินกับ piano black เข้ามานะครับ F นะ D shape D shape D shape นะครับผมเป็นทรงแบบ D shape นะครับผม สามารถ ปรับขึ้นลงได้ดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะครับ <laughs> ดึงเข้าดึงออกไม่ได้นะปรับขึ้นจับลงได้อย่างเดียวนะจ๊ะ
อ๋ออย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับพี่อาร์ตปุ่มด้านซ้ายเนี่ยเขาสำหรับควบคุมเครื่องเสียง
นะ ครับ ถูกต้อง
ฝั่งนี้
ถูกต้อง
ไอ้ปุ่มด้านขวาเนี่ยควบคุมเรื่องของการขับขี่ระบบหน้าจออีกฝั่งหนึ่ง
ระบบหน้าจอ ถูกต้องถูกต้องครับ
เขาเลยเอา Cruise Control มาไว้ตรงก้านเล็กๆนี้
ทุกอยู่ตรงนี้นะ
อ๋ออยู่ตรงนี้นะ
cruise control อยู่ตรงนี้มี cruise control มาให้นะครับคันนี้นะจ๊ะ
ครับผม
มากันที่ตรงนี้มี
ไม่มีไฟ ไม่มีสองด้านเหมือนกัน
แต่มีกระจกให้นะครับแต่ไม่มีไฟนะครับด้านบน
ครับผม
ก็เป็นสีครีมซึ่งค่อนข้างถ้ามือสกปรกนี่ก็จะเลอะง่ายไปนิดนึงนะฮะเลอะง่ายไปหน่อยนึง
แต่จุดเด่นจริงๆเขาอยู่ข้างบนนะเพราะเขามีเรื่องของ
ให้ฟัน
panoramic sunroof
panoramic sunroof
นะครับใหญ่ใหญ่เลยนะครับสายถ่ายรูปสายแคมป์น่าจะชอบ
panoramic roof โอ้โคตรเท่ นะครับผม
ตรงนี้ครับควบคุมตรงนี้เลยนี่มือเปิดปิดอยู่ตรงนี้
นะ
ถัดลงมาตรงนี้คืออีกจุดหนึ่งที่เด่นมาก
โคตรเด่น
เรื่องของหน้าจอตัวนี้เอาหน้าจอก่อนเนาะ
ใช่เอาหน้าจอก่อน
หน้าจอเนี่ยคือเขามีฟังก์ชันเยอะมากเลยมี
ครับ
Navigator ในตัวมีเรื่องของหน้าจอรวม
นี่
command ต่างๆใช่
แล้วมันแยกขึ้นตรงนี้ให้ด้วยเลยโอ้โหโคตรเท่
ครับผมนอกจากนั้นเนี่ยระบบใหม่ของเขาเนี่ยเรื่องของการฟังเพลงอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเป็น
ครับ
True Music ใช่ไหม
ครับ
รถรุ่นใหม่ตัวนี้เขาใส่มาพร้อมกับ JOOX เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ครับผมมีระบบเพลงใหม่ๆมาให้ด้วยเรื่องของ Infotainment
ว้าว
เป็นไงล่ะที่สำคัญเรื่องของระบบด้วยความที่เขามีกล้องพี่อาร์ต
โคตรเท่ ครับ
เราสามารถเรียกกล้องอะไรเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยดูไหม
ไหนเรียกกล้องเรียกกล้องเข้าเกียร์ถอยเข้าเกียร์ถอย
เข้าเกียร์ถอยอะไรอย่างเงี้ย มีภาพแสดงตรงนี้เลย
นี
เห็นไหมโอ้โหอย่างเท่
่
เป็นไง
โอ้มันเป็นภาพกราฟิกมันขึ้นมาเลยนะแล้วกล้องเขาก็ค่อนข้างที่จะชัดอยู่พอสมควรนะเนี่ย
ใช่ด้วยความที่เป็นรถในปี 2022 สิ่งพวกนี้ต้องมีมาให้แล้ว
อืม
โอเค
อืม
เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันมากขึ้นใช่ในช่วงที่เรามาทดลองขับ
เปลี่ยนมุมกล้องได้ด้วย
แต่ตอนนี้ผมขอไล่ๆไปดูก่อนนะครับ
นะอันนี้ก็ไล่ก่อน เดี๋ยวจะยาว
อีกจุดหนึ่งเลยพี่อาร์ตมาดูตรงนี้นี่คือแอร์ดิจิตอลถ้าผมไม่บอกรู้ไหม
มันเป็นบาร์แบบ touch screen นะเพื่อนๆนะมันเป็นแบบ touch screen ไปเลยนะครับก็เท่ดีนะครับการมีการดีไซน์นะครับอันนี้สวยดี
ใช่ แต่ว่าพูดตรงๆว่าถ้าเราเป็นผู้ขับขี่อย่างเงี้ยเราไม่สามารถเอื้อมได้นะ แต่ผมเชื่อว่าเจ้าของรถคันนี้ที่ซื้อไปน่าจะคุ้นชินกับปุ่มต่างๆที่อยู่บนพวงมาลัยแล้ว
ครับ อืม ใช่กับแบบนี้
เขาไม่ต้องเอื้อมมาตรงนี้
อันนี้ให้คนนั่ง
ใช่ให้คนนั่งดูแลเอานะฮะ
ปรับเอา นะครับผมลูกเล่นตรงนี้ เห็นไหม โคตรเท่
ตอนนี้ก็เป็นเหมือน
เหมือนลายไม้นะแต่เป็นพลาสติกนะครับผม
ลื่นๆลื่นๆโอ้มีเสียงด้วยเห็นไหม
โอ้เท่ดีอ่ะ แล้วมีลูกเล่นที่ดีนะครับผมแล้วก็มีใส่กิมมิคตรงนี้เขายังไม่ลืมนะ
ครับ ช่องแอร์ยังใส่สีฟ้าอยู่ใช่ไหม
ไล่ ใช่ยังมีกิมมิคสีฟ้ามาให้นะครับผม
ว่าฉันนี่คือรถ Hybrid นะจ๊ะ
ถูกต้องนะครับด้านล่างก็จะเป็นแอร์เหมือนกันนะครับช่องแอร์ก็มีกิมมิคสีฟ้าเหมือนกันนะครับตัวนี้
ครับผม ผมว่ามันใหญ่ ไป wireless charge นะฮะ
wireless charge โคตรใหญ่เลยนะ
ใหญ่มาก อันนี้ชาร์จแท็บเล็ตเหรอ
โคตรใหญ่เฮ้ยเท่เท่
คือคอนโซลกลางระหว่างผู้ขับขี่กับผู้ขับขี่เนี่ย
อืม
ก้อนเนี้ย มันมีหลายปุ่มควบคุมหลาย ๆ อย่าง แต่ผมว่ามันใหญ่มันทำให้พื้นที่ช่วงขาของเราเนี่ยรู้สึกจะมีที่น้อยไปหน่อยนะครับ
ใช่ คือด้วยความเขาดีไซน์มาเป็นแบบ2ชั้นเว้ยจันกายเนี่ยชั้นบนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
ชั้นล่างเนี่ยมันมีที่วางของอยู่ตรงนี้ได้อีกนะ
ใช่
เนี่ยแล้วก็มีที่เสียบ USB กับอะไรอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
USB ตรงนั้นเขาเป็น Type A กับ Type C ครับพี่
ใช่ถูกอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะพี่อาร์ตพอใส่
ดั้ม ทำไมฮะ
wireless charge เข้าไป พื้นที่การวางของเราจะน้อยลง
โอ้ไม่มีนะมีแค่นี้
อย่างพื้นที่แก้วช่องนี้มันเล็กมาก อันนี้ไม่แน่ใจว่าใส่แก้วมักแบบเยติจะได้หรือเปล่า
อืม
อาจจะต้องไปใส่ที่ประตูข้างแทน
ใช่ใส่ตรงนี้แทนเนาะ
นะครับเกียร์อ่ะพี่อาร์ตดูเป็นผู้ขับขี่
ตรงนี้ฮะก็เป็นวัสดุแบบ piano black มานะครับก็มีสวยงามดีนะครับสวยงามดีเกียร์
ครับ
แบบยุโรปเลยสไตล์ยุโรปจะเป็นแบบนี้นะฮะผมก็ เนี่ย
น่ารักดี
คล่องตัวดีนะครับผมนะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้นะครับผม
Auto brake hold
auto brake hold มีมาให้คืออยู่ตรงนี้เนียนเนียนกริบเลยนะดีไซน์ดีมากเลย
นี่เขามีโหมดด้วยฮะม
มีโหมดการขับขี่หรือเปีล่า
normal sport ฮะ
อ๋อใช่
เห็นไหม มี3โหมด มี3โหมด
อ๋อใช่นี่ไงเขาจะขึ้นตรงนี้เนาะ Comfort Eco Sport นะครับผมตรงนี้แล้วก็เรียกกล้อง360องศาได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะเรียกดูได้นะ
ใช่
ตรงนี้อะไรเนี่ย
ก็ที่เก็บของเล็กๆใส่ได้นิดหน่อย
โอ้มันเล็กเนาะ นี่ใส่เศษเหรียญได้ก็คือตรงนี้
ครับผมแต่ดีตรงนี้มีช่องใส่กุญแจแยก เพราะว่าบางทีเราบางคนมันใกล้น้ำไง
ใช่ อ๋อ
มันจะเปียกเอา
ก็คือของที่อาจารย์กายบอกว่าใส่ด้านล่างเอาก็ได้นะเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยเนาะ
คร่าวๆด้านหน้าประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตำแหน่งผู้โดยสารแถวหลังเป็นยังไง
ประมาณนี้นะฮะ ว่านั่งสบายหรือเปล่าเดี๋ยวผมปรับให้ผมนั่งแบบมุมผมขับเลยนะ180นะผมอะนะผมนั่งให้นี่ปุ๊บนะผมขับประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังว่าผมจะนั่งได้หรือเปล่าไปครับ
ครับผม เรามาถึงด้านหลังกันบ้างครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่อาร์ตลองนั่งแล้ว
ก็เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมปรับเบาะด้านหน้าของผมเนี่ยฮะไว้ เป็น position ในการขับของผมนะผมสูง
ตำแหน่งเราขับเลยนะ ครับผม
180 แล้วตอนนี้ผมย้ายมานั่งด้านหลัง เฮ้ย กว้างเพื่อนๆ
ยังมีพื้นที่เหลือนะฮะช่วงขายังเหลือ
เหลือบานเลยนะครับแล้วแถมพื้นที่เหนือศีรษะก็เหลือด้วยนะครับ เบาะหลังเนี่ยนุ่มสบายดีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการดีไซน์เป็น two-tone อย่างที่ผมบอก แล้วก็มีองศาพนักพิงเนี่ย เรียกได้ว่า เอนกำลังดี องศากำลังดีนะครับ แล้วเบาะนุ่มสบายมากเลยนะครับผม
อันนี้เห็นตรงกันผมมองว่านั่งสบายมากระยะทางไกลๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เหนื่อยล้านะโดยเฉพาะหัวหมอนนุ่มด้วย
ใช่ ใช่ ครับครับ
นุ่มมากครับผม
แต่เบาะสีนี้ก็จะมีข้อเสียเปรียบอย่างหนึ่งก็จะคือใครมือดำนะมันก็จะดำ
<chuckles> หรือว่ามีลูกๆหลานๆก็ต้องระวังนิดนึงเรื่องของปากกาขีดเขียนนะครับ
นะ ทำความสะอาด นะครับผม อ่ะตรงนี้มีแอร์หลังมาให้นะครับ
แต่อาจจะดูว่ามันไซส์มันดูเล็กๆไปหน่อยนะครับก็คือเราต้องเผื่อเรื่องของความที่เขาเป็น
ก็ เล็กหน่อย
panoramic แอร์จึงสำคัญมากที่เรามาพูดถึงในรถรุ่นนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับผมก็ มีที่เสียบ USB มาให้อยู่ตรงนี้1จุดนะครับด้านล่าง
ครับผมเป็น USB 1 จุดด้านล่างฮะแล้วก็
ผมชอบนี่
ใช่
ยาวถึงด้านหลังเลยเพื่อนๆ
มันทำให้คนนั่งข้างหลังเนี่ยรู้สึกโปร่งโดยเฉพาะคนที่แบบว่าเดินทางไปเที่ยวต้องการดูวิวทิวทัศน์เนี่ยเปิดโปร่งๆเนี่ยไม่เมารถรู้สึกแบบว่ามีความสุขกับการเดินทางอะไรแบบนี้ที่สำคัญนะฮะเบาะหลังเนี่ยยังพับได้ด้วยฮะเป็นแบบ 60-40
ไม่เมารถอ่ะ ครับครับ ใช่ ครับผม
ตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มพื้นที่ของการบรรจุสัมภาระแต่
ครับ
เดี๋ยวก่อนขาดของไปหนึ่งสิ่งนะก็คือเรื่องของ
นี่ไง นี่ไง
พนักวางแขนนะ
มันไม่มีให้เนาะ
ไม่มีให้อันนี้น่าเสียดายนะเพราะหลายๆคน
อันนี้ เนอะ มันจะนั่งดูแบบ
ที่เป็นคนนั่งหลังจะชอบ
ว้ายเอียงเอียง เอียง
ใช่ใช่ครับ
นะ
ที่วางแก้วน้ำข้างประตูใส่ได้ฮะ
ใหญ่ดีนะ
แก้วไซส์ใหญ่แล้วก็ไม่ติดเบาะด้วยถือว่าจัดบริหารจัดการได้ดี
ครับผม ใช้ได้เลยทีเดียวนะเนี่ยนั่งสบายนะเนี่ย
นะครับอ่ะนี่ก็ข้างหลัง ประมาณนี้ฮะ
เดี๋ยวผมพับเบาะให้ดูไหม
ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าปะ
ไปครับผม เอานี้ออกไปฮะนะมันก็ไม่ได้เรียบนะมันไม่ได้แฟลตเรียบไปเลยนะครับก็ยังมีจังหวะที่แบบ curve ขึ้นเหมือนกันนะ
คือด้านซ้ายตอนนี้มันดูสูงกว่า
เจอ
ทางขวาที่เป็น40ด้าน60มันมีความ
มันเป็นอย่างนี้แหละนะ
สูงกว่านิดนึงนะฮะ
ด้านหลังนะครับก็เป็นเขาปิดบังอันนี้ไว้นี่
หลายๆคนห่วงเรื่องตัวนี้ว่าบางเจ้าเนี่ยวัสดุตรงนี้ไม่แข็งแรงแต่ตัวนี้หนาปึกเลยฮะ
ยังไง อ๋อ หนานะ
โอ้โหแข็งแรงมาก
อุ้ยข้างล่างเป็นแบตนะแบตเตอรี่ใหญ่เนอะ
แบตเตอรี่ครับผม
เนี่ยอยู่นี่ นี่ครับแบตเตอรี่นะครับก็ มันก็จะเสียพื้นที่ไปนิดหน่อยนะครับผมมันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับผม
เสียพื้นที่ก็เลยไม่มีเรื่องของยางอะไหล่
ใช่ก็จะเป็นตัว
นะครับแต่ว่าคุณก็จะได้ชุดป่ามานะฉุกเฉินตัวนี้นะครับก็สามารถ
ใช่ใช่
ใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเอารถเข้าเป็นร้านป่ายางได้
ถูกต้อง
นะ
นะมีที่ใส่ของให้เล็กๆน้อยๆอยู่ด้านฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานิดหน่อยนะฮะผมประมาณนี้นะเพื่อนๆนะที่เขาให้มานะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ว่ากันด้วย เครื่องยนต์ดีกว่านะครับผมด้านหน้าไปครับเรามาดูกันที่ระบบขับเคลื่อนของเจ้า MG VS HEV กันดีกว่านะครับผมว่าเป็นอย่างไรนี่ EV นะครับผมการแล้วก็มีเครื่องยนต์
ครับผม
1.5 ลิตรนะครับ 177 แรงม้านะครับผมนะก็
อืม ระบบส่งกำลังก็เท่ากับว่ามีทั้งเครื่องยนต์มอเตอร์
มีพนัก ครับผม
แบตเตอรี่ทำงานร่วมกันเป็นแบบไฮบริด
ครับผมแล้วก็ทำงานประสานกับเกียร์ ECVT นะครับผม
อือฮึ
ก็ เรียกได้ว่าแรงม้าก็ไม่ได้น้อยนะ177 แรงม้าก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผม
ครับผม ทีนี้ผมอยากรู้แล้วครับท่านผู้ชมว่าเจ้ารถรุ่นนี้นะ MG เคลมตัวเลขประหยัดน้ำมันไว้ที่เท่าไหร่ครับพี่อาร์ต
ครับ ประมาณ23นะ23ประมาณเนี้ย23.35ประมาณเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ23กว่า
นี่คือตัวเลขเคลมนะแต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยรอติดตามกันนะครับว่าอีก1สัปดาห์เราจะไปทดสอบ
ครับผม <laughs> ครับผม เดี๋ยวให้น้าหนวดไป
เจ้ารถคันนี้กัน
ทดสอบ
ใช่ครับผม
มาครับเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าเจ้า MG VS HEV คันนี้เป็นอย่างไรครับคุณกายมีความคิดเห็นยังไงฮะ
ก็คือผมบอกเลยนะว่าเป็นรถที่ดีไซน์ออกมามี character ที่ค่อนข้างที่จะถูกใจนะกลุ่มคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะวัยทำงานนะ
ครับ อืม
ที่เอาเรื่องของเส้นสายการดีไซน์ของรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้นะตรงนี้ผมถือว่าทำได้ดีมากๆเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะออกมาดูแล้วเป็น
อืม ครับ ครับผม
fashion car มากนะครับดูล้ำสมัยคือขับมาบนท้องถนนเนี่ยโอ้โดดเด่นแน่นอนฮะกับเจ้า VS คันนี้
ผม มีความคิดเห็นเหมือนคุณกายนะครับผมก็
ครับ
แฟชั่นดีนะครับสวยงามดีโดดเด่นแน่บนท้องถนนนะครับผมเครื่องยนต์ระบบเครื่องยนต์ก็ดีนะครับมีพละกำลังเพียงพออยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เติมน้ำมันได้ถึง
ที่ ใช่
E20 นะครับแล้วระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับที่ให้มานะครับก็มีให้เพียงพอต่อการใช้งานนั่นแหละนะครับผมแต่เพียงแต่มันจะน้อยกว่าคู่แข่งสักหน่อยนะครับผมบางจุดคู่แข่งเขาให้เยอะกว่าแต่คันนี้ก็ไม่มีแต่เขามีให้ครบนะ360องศาก็มีฮะระบบ
ครับผม
cruise control อะไรก็มีให้หมดนะครับ
ใช่
traction control ก็มีมาให้มีให้หมดนะฮะ
ก็เรียกว่าอุปกรณ์ option มาตรฐานคันนี้มีให้ครบแล้วก็จะโดดเด่นมากๆในเรื่องของความเป็นรถที่ค่อนข้างจะ
ครับ
intelligent ในการเชื่อมต่อกับโลกอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
ในการนำไปใช้ฟังก์ชันต่างๆของรถกับผู้ขับขี่ครับ
ถูกต้อง อ่ะ
อีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจเพราะว่าด้วยความที่เป็น SUV
อืม
ค่อนข้างที่จะเป็นรถอเนกประสงค์พอสมควรแต่ก็ไม่ได้ถึงกับมากนักนะเพราะว่าข้อจำกัดในเรื่องของมิติของรถ
อืม อืม อืม
ในที่เรื่องของที่เก็บของต่างๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ว่าใช้งานได้ระดับหนึ่ง
อืม
สามารถใส่รถเข็นเด็กอย่างเงี้ยใส่ได้ไม่ติดอะไรแต่ว่าถ้าจะใส่บรรทุกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็ ตรงนั้นก็จะไม่ตรงนี้ก็จะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับ
อันนี้คือสเปคคร่าวๆนะคุณกายครับแล้วเรามาดูสเปคชัดๆแม่นๆเป๊ะๆอีกทีในวันเปิดตัววันที่เท่าไหร่นะฮะ
ครับผม วันที่ 8 ครับช่วงบ่ายโมงตรงทางเพจของ MG Thailand
วันที่ 8 นี้นะฮะ
แล้วก็ติดตามได้ในช่องของ Grand Prix Online เรามีรายงานสดแน่นอนครับผม
ครับผมวันที่8นี้นะพบกันครับกับสเปคเต็มๆนะครับของเจ้า MG VS HEV คันนี้นะครับ อย่างที่บอกฮะตอนนี้เขายังไม่เปิดราคาแต่ผมคาดการณ์ว่านะครับผมราคาเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน1ล้านบาทแน่นอนแต่น่าจะอยู่ช่วงประมาณสัก 700,000 ปลายๆถึง 800,000 ต้นๆอย่างแน่นอนครับอย่างน้อยนะฮะ ออปชั่นไม่เท่าคู่แข่งแต่ราคานี่ถูกกว่าคู่แข่ง
พี่อาร์ตครับอย่างนี้ผมถามพี่อาร์ตได้เลยไหมว่าคู่แข่งของเขาคือใครครับ
<laughs> ลองดูนะฮะลองดู โจไลออนนะฮะคู่แข่งหลักเขาเลยนะฮะโจไลออนนี่เลยนะฮะนี่เลยคันนี้นะฮะจะมาแข่งกับโจไลออนเดี๋ยวลองดูว่าใครจะชนะนะฮะ
โอ้ดีเลย ติดตามมาได้ครับวันที่ 8 นี้ครับผม
นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Grand Prix Online นะครับในช่อง Auto Update นะครับ
สัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่รับชมและติดตามนะครับ
ครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ